<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเมื่อวาน เมื่อวานจำวันผิดนะฮะเมื่อวานสิบเอ็ดอืมแสดงว่าวันนี้สิบสองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีปีใหม่ ทุกๆคนนะครับ ที่เป็นแฟนเพจของโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับ ที่พี่ๆหลายคนนะครับ คอยกดดูคลิปให้ คอยกดไลค์ให้ คอยกด subscribe ให้นะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ทุกคนที่ support หนูนะครับ จงมีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวรรณะผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผล สุขขลำสำราญบันดาลโดนภาระล้นก้าวหน้าสถาพร พรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐขอให้พรนั้นเกิดกับลูกเพจทุกๆคน และขอให้ลูกเพจทุกๆคนจงสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลได้รับยศสรรเสริญเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคาที่ไหลเย็นจะคิดการคิดงานสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เดินทางมาไหนปลอดภัยค้าขายร่ำรวยหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเดินแกว่งแขนได้เงินล้านเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางปลอดภัยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตราบชั่วกาลและนานเทินสาธุ แต่เช้าๆหน่อยนะครับเพิ่งอาบน้ำมาแล้วก็เพิ่ง เขาเรียกว่าเพิ่งตื่นมานะฮะ เอ่อต้องต้อง บอกหลายๆท่านก่อนว่าช่วงนี้นะฮะหนูไม่ค่อยสบาย นะครับก็อาจจะนอนหัวค่ำหน่อยนะครับเมื่อคืนดูมวยวัน ประมาณสี่ทุ่มกว่า นะครับแล้วก็หลับไม่ได้ทันได้ดูคู่เอกนะฮะตื่นมาดูจริงตอนตีห้าครึ่ง นะครับตื่นมาดูตอนตีห้าครึ่งมาดูคู่เอก แล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่นมาจริงก็ประมาณเก้าโมงเลย นะครับก็หน้าตามันก็จะสดใสหน่อยช่วงนี้นอนหัวค่ำมาสองสามวันแล้วนะฮะต้องกราบขอโทษที่ไม่ได้เจอกัน ในไลฟ์สดตอนกลางคืนนะครับคุณหมอก็ก็ให้นอน เขาให้ยามานะฮะแล้วพอกินยาตอนเย็นปุ๊บก็จะง่วงๆพอกินยาก่อนนอนก็จะหลับเลย ก็ต้อง กราบขอโทษอาจจะไม่ได้เจอกันในไลฟ์นะฮะช่วง เขาเรียกอะไรช่วงกลางคืนแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาเจอกันในไลฟ์นะช่วงบ่ายๆแล้วกันอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะยินดีกับ แฟนๆลิเวอร์พูลทุกหมู่เหล่านะครับก็บังโมของเราก็ต่อสัญญาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเท่าไหร่ช่างมันนะครับหลายๆคนบอก สี่แสนบ้างบางที่บอกห้าแสนบ้างบางที่บอกโอ้ยหลายเยอะกว่านั้นอะไรเงี้ยอ้าวช่างมึงช่างมันนะครับสุดท้ายแล้วจะเท่าไหร่มันก็เป็นความลับของทางสโมสรนะครับเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกครับนะฮะขอแค่ต่อไปอีกสองปีทุกหนูว่าทุกอย่าง แฟนๆลิเวอร์พูลก็ฟินแล้วเนาะเอาเป็นว่าเอาแค่นั้นดีกว่าจบ ก็ คือ เป็นไปอย่างที่เราคาดฝันและเป็นไปอย่างที่แฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆคนต้องการนะครับหนูเชื่อว่าการต่อสัญญาของบังโม หรือพี่โมเราเนี่ยโมเมดซาร่าเนี่ยก็ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่างคือเป็นมิ่งขวัญให้กับน้องๆในทีมอ่า เข้าใจครับว่าสี่นัดหลังสุดมาเนี่ยในทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าจะเป็นนัดชิงคาราบาวครับ อ่า พี่โมนะครับทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับก็คือไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้ยิงไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเลยทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงไปกับ อ่าทั้งนิวคาสเซิลอ่าแล้วก็ อะไรอย่าง ล่าสุดก็เหมือนกัน นะครับ แต่หนูเชื่อว่าการที่บังโมหรือพี่โมเนี่ยต่อสัญญากับกับลิเวอร์พูลครั้งเนี้ยนะครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายอย่าง เราปฏิเสธไม่ได้ครับแฟนๆลิเวอร์พูลปฏิเสธไม่ได้ว่าความสำเร็จ ส่วนหนึ่งในฤดูกาลนี้ที่เกิดขึ้น แน่นอนครับหนูมั่นใจได้เลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการแอสซิสต์แล้วก็การทำเกมของของพี่บังโม นะครับ ห้าสิบสี่ประตูเราอ่าการมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ประตูแอสซิสต์เท่าไหร่ยิงเท่าไหร่นะฮะไปนับเอาแต่ห้าสิบสี่ประตูที่พี่บังมีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์ประตูเนี่ยอย่าลืมนะถ้า อันเนี้ยรวมทุกรายการ เอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกก็ได้อะ สถิติ การแอสซิสต์หรือการยิงลองคิดดูว่าถ้าไม่มีพี่บังโมเนี่ย ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่เท่าไหร่หนูว่าน่าจะกลางตารางนะไม่น่าจะอยู่อันดับหนึ่งของตารางได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้น การมีพี่บังโมมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับหลายๆคนก็ตอนนี้หนูว่าเฮฮาปาจิงโกะกันแล้ว <laughs> ก็เป็นถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับสงกรานต์นะครับต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับหรือพี่โมเขาจะรู้ว่าว่าเฮ้ย ประเทศไทยกำลังจะสวัสดีปีใหม่ เอาให้แฟนบอลชาวไทยดีใจกันหน่อยเว้ย อะไรเงี้ยก็เลยเซ็นไม่น่าใช่หรอก <laughs> ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ ก็เป็นเรื่องราวนะฮะดีๆที่เกิดขึ้นกับสโมสรลิเวอร์พูลหนูเชื่อว่ามันก็จะมีอะไรที่มันดี เกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้แน่นอนคือการเซ็นสัญญาก่อนที่จะ เปิดรังรับการเยือนของคุณคอนเวสต์แฮมมีผลนะ จะว่าไปหนูว่ามีผลนะหมายความว่า คือ แน่นอน การเจอกับเวสต์แฮมในแอนฟิลด์เนี่ยหนูว่าจะต้องมีป้ายเชิดชูพี่โมหรือจะต้องมีเพลงมีอะไรแน่แน่นอนแน่นอนนะฮะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่บรรยากาศมันคลึกครื้นอะนะฮะมันมาเขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลา ถ้าถามหนูนะ คือเซ็นถูกที่ถูกเวลาตอนเนี้ย ลิเวอร์พูล นะครับต้องการศูนย์รวมจิตใจเป็นอย่างเป็นเป็นเป็นอย่างสูงมากๆนะครับก็คือต้องการที่จะ หา การ comeback กลับมานะครับการ comeback กลับมาหมายความว่าคือหลังจากที่เราแพ้ นะครับฟูลแลมไปสามประตูต่อสองแน่นอนเรายังอยู่ในต้นอ่าเรายังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับ ไหนๆแล้วอาร์เซนอลนะฮะเดี๋ยวจะต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะผึ้งน้อยในวันนี้เดี๋ยวลิเวอร์พูลเตะพรุ่งนี้ อ่าเราก็ต้องมาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอะไรที่มันห่างอยู่แล้วมันจะห่างมากขึ้นไหมหรือ อะไรที่มันห่างอยู่แล้วมันจะกระชั้นชิดเข้าไปอีกเราต้องมาคอยติดตามนะฮะอ่ะก็อันนั้นถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับแล้วก็แฟนๆลิเวอร์พูลหนูเชื่อว่าฟินกันทั่วหน้าทีนี้ก็เหลือแต่ สัญญาของพี่บิ๊กเวิร์ดนะฮะเวอร์จิลฟานไดค์แต่ก็ไม่แน่นะเอาจริง ตราบใดที่ เทรนต์ยังไม่จรดเซ็นปากกากับเรอัลมาดริด มันก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเขาจะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูล หรือเปล่า อ่ะถูกไหมล่ะ คือถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเทรนต์เกิดเซ็นสัญญาอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลนี่ไอคนที่เผาเสื้อนี่ต้องออกมากราบขอโทษเลยนะ มึงต้องเอาใบสีสู่ขวัญมา มึงต้องบวชให้เทรนต์เจ็ดวันเลยนะไอพวกที่ออกมาเผาเสื้อทำคอนเทนต์กันเนี่ย นะฮะก็ว่ากันไปนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยหนูว่าบิ๊กเวิร์ด กับพี่บังโมน่าจะอยู่นะฮะ ฟันไดกับบังโมน่าจะอยู่แน่ๆนะครับส่วนเวอร์จิลฟันได ก็จะเซ็นวันไหนอะไรยังไงก็มาติดตามกันจริงนะเทรนต์และเพื่อนโนอันนั้นคือเราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับจะอยู่ก็โอเคก็ดีจะไปเราก็ยินดีด้วยเนาะอ่ะมาพูดถึงเรื่องเก่งก่อนเกมวันนี้ดีกว่า คือสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นทีม อย่างทีมใหญ่ก็จะมีแมนซินะฮะไบรตัน อ่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลนะครับส่วน แมนยูเชลซีสเปอร์ลิเวอร์พูล พรุ่งนี้ เบิดเลย ใช่ไหมใช่สิ อ่า ใช่ แมนยูเตะพรุ่งนี้สเปอร์เตะพรุ่งนี้เชลซีเตะพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเตะใช่ นะฮะ ไอ้ที่ผมพูดมาเตะพรุ่งนี้เขาเลยนะฮะอ่ะมา วันนี้มีสามช่วงเวลานะครับคู่แรกนะครับหกโมงครึ่ง ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับก็ ทีม เรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้อนรับการเยือนของ The Eagle นะครับ ก็คือ คริสตัลพาเลซ นะฮะ อ้าว ไปแล้ว ทำไมอ่ะทำไมโหลดไม่ได้อ่ะ อ่าโทษนะ <laughs> ทำไม ทำไม เกิดอะไรขึ้น หืม สักครู่นะจ๊ะ ขอดูตัวผู้เล่นหน่อยจ้าโอเค นะฮะห้านัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับส่วน ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังอยู่อันดับหกนะครับมีให้สองแต้ม คริสตัลพาเลซนะครับ อยู่อันดับที่สิบเอ็ดมีสี่สิบสามคะแนน นะครับมีสามแต้ม อืม ดูสถิติอืม เฮ้ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะถ้าก่อนดูสถิตินะจำไม่ผิดเนี่ย ไอ The Eagle เนี่ยมันคือของแสลงของแมนซีนะจำได้นะว่าเดี๋ยวนะ เมื่อฤดูกาลไหนฮะ เออมันเคยนี่ไง มันเคยตีเสมออะใช่ไหม สองพันยี่สิบสาม อ่าใช่ <laughs> ไมเคิลลิเซ่ใช่ ได้จุดโทษจำได้นะครับเคยเป็นของแสลงนะ ว่าแบบบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เออปีที่แล้วเนี่ย คริสตัลพาเลซบุกเสมอ สองสอง นะ และปีนี้บ้านคริสตัลพาเลซก็เหมือนกันนะ เออแมนซีโดนใบแดงนะ ลิโก้ลูอิสโดนใบแดง นะครับ มูนิสขึ้นนำก่อนนะครับฮาแลนด์ตีเสมอ นะครับแล้วก็ อ่า อะไรวะเนี่ย ใครไม่รู้อะ ชื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะช่างแม่งเหอะนะฮะสุดท้ายนัดก่อนหน้านี้คริสตัลพาเลซนะครับเสมอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองสอง แต่ว่าวันนี้ หนูว่าบ้านแมนซีมันก็ไม่ง่ายนะ อุแต่สังเกตนะคู่นี้เจอกันยิงชิบหายป่วงหมดนะ สกอร์สูงนะคู่นี้ นะครับ ถ้าจะให้ฟันธงลงสกอร์หนูเชื่อว่า เออมาเตต้าก็กลับมาแล้วนะกองหน้าของแมนไอกองหน้าของคริสตัลพาเลซมาเตต้ากลับมาแล้วนะถ้าชนะก็คงชนะไม่ขาดคู่นี้หนูให้แมนซิตี้ชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อสอง เฉือนเฉือน ส่วนคู่ไบรตันกับเลสเตอร์น่ะเบิร์ดคำสีว่าวแล้ว นะฮะ จะว่าไปนะฮะก็สถิติ รูดเลยนะครับ ไม่อยากพูดยิ่งพูดยิ่งเจ็บนะฮะเลสเตอร์ซิตี้ก็ คงจะไปเริ่มต้นกันใหม่ในในในแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็กลับมา หนูเชื่อว่าถ้ายัง ยังทรงเนี้ยสามารถกลับมาได้นะฮะ ปีเดียวก็สามารถกลับมาได้ ก็หวังว่า ตกปีเดียวแล้วก็ปีหน้าก็จะกลับมาเลยนะครับเลสเตอร์ซิตี้ จิ้งจอกสยาม คู่นี้ฟันธงว่าไบรตันนะครับ น่าจะชนะไป ก็ไม่มากไม่มายน่าจะ สามศูนย์ นะครับพูนสวัสดิ์อย่างต่ำต้องมีสองเม็ดนะไบรตันกับเลสเตอร์ แต่อีกคู่หนึ่งที่หนูอยากจะให้ทุกคนจับตามองอ่ะพูดถึงไบรตันกับเลสเตอร์เนี่ยอ่าคู่สองสามทุ่มนะ ส่วนสามทุ่มอีกคู่หนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับกับเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยห้านัดหลังสุดก็แพ้นัดเดียวแต่เสมอสี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ห้านัดหลังสุดก็แพ้นัดเดียวนะครับแต่ชนะสี่ นะฮะ แพ้ก็ก็ที่เรารู้แหละนะฮะล่าสุด แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า นะครับ ส่วนเอเวอร์ตันก็แพ้ก็แพ้กับลิเวอร์พูลนะครับก็เสมอกับอาร์เซนอลได้คือ บ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์หนูว่าเอเวอร์ตันเอาไม่อยู่ นะครับ ถ้าจะให้ฟันธงลงสกอร์ก็ อะไรวะ นกอะไรร้องอ้าอ้า นอตติงแฮมฟอเรสต์จะชนะเอเวอร์ตันไป สามประตูต่อหนึ่ง ไม่สองหนึ่งก็สามหนึ่งนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์กับเอเวอร์ตัน ส่วนเซาท์แฮมป์ตันกับแอสตันวิลล่าอันเนี้ย ก็คือหลังจากที่แอสตันวิลล่าเนี่ยเขาแพ้มานะครับ แพ้ให้ ให้กับทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนั่นคือปารีสแซงต์แชร์แมงขึ้นนำไปก่อนจากโลมอร์แกนโรเจอร์แต่ก็เอาไม่อยู่ คู่นี้ก็คงมาระบายความใคร่กับเซาท์แฮมป์ตันแหละฮะถึงแม้จะบุกไปเยือนแต่มั่นใจว่า ด้วยศักยภาพของทีมแอสตันวิลล่านะครับ มีสกอร์ทั้งคู่ แต่หนูฟันธงว่าแอสตันวิลล่าจะบุกชนะเซาท์แฮมป์ตัน นะครับ สามหนึ่ง อืม ส่วนคู่ห้าทุ่มครึ่ง นะครับห้าทุ่มครึ่งนั่นก็คืออาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ นะครับผึ้งน้อย ก็หรือว่าแตนอาละวาด เบรนท์ฟอร์ด สถิติห้านัดหลังสุดนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งชนะหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลนะครับชนะสามเสมอสอง นะครับแล้วก็ล่าสุดฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน หนูเชื่อว่าวันนี้เล่นในเอมิเรตส์สเตเดียม ถึงแม้ว่า จะมีการ rotation แต่อาร์เซนอลไม่แพ้ครับอย่างแย่คือเสมอ นะครับแล้วหนูขอฟันธงลงสกอร์ว่าคู่นี้ อาร์เซนอลนะครับ จะมีชัย ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่ง นะครับวันนี้นะครับ อาร์เซนอลน่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้สองประตูต่อหนึ่งเพราะว่า มันมีความฮึกเหิมมาจากเขาเรียกอะไรอ่ะมาจากถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่าเฮ้ย อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบ นะครับเพราะว่าชนะมาดริดมา สามศูนย์ แล้วก็ สถิติที่เคยเจอกันมามาดริดยังไม่เคยยิงอาร์เซนอลได้เลย อ่ะเต็มที่เลยไปแพ้ที่อ่าเบอร์นาบิว ให้เต็มที่แพ้ สามสอง แพ้ สี่สอง ยังเข้ารอบ แพ้ สองศูนย์ ยังเข้ารอบเพราะฉะนั้นหนูว่า ด้วยประตูที่มันตุนไว้เยอะเนี่ยมีโอกาส มากที่สุดนะครับที่ เดอะกูเนอร์นะครับหรือมิเกลเดต้ารวมถึงเหล่าบรรดาลูกทีมเนี่ยจะโค่น เจ้าแห่งราชาถ้วยยุโรปนะครับ ราชาแห่งถ้วยใบนี้ หนูว่าไม่ยากครับที่อาร์เซนอลจะผ่านเข้าไป รอบรองชนะเลิศได้ นะครับก็ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์ก็ต่อสัญญาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ วันนี้เราก็มาดูกันนะฮะก็แน่นอนเราก็ต้องแช่งอาร์เซนอลนะนะ เป็นแฟนลิเวอร์พูล <laughs> เราปฏิเสธไม่ได้พูดกันตรงๆเลยล่ะเราก็ต้องเชียร์เบรนท์ฟอร์ดเต็มที่นะครับแต่ว่า จะได้แค่ไหนจะสู้ได้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆสงกรานต์เดี๋ยวแม่มานะครับเดี๋ยวอาจจะไลฟ์สด นะครับรดน้ำดำหัวแม่ นะครับรดน้ำ สวัสดีปีใหม่แม่แล้วก็ฝากลูกเพจทุกคนนะครับมาเจอกันตอนบ่ายๆเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกคำห่วงใยนะครับก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบนะครับแล้วก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้ก็พักฟื้นไปก่อนนะครับทำงานได้แต่ก็ ร่างกายเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นครับแล้วก็ตามทำตามที่หมอสั่งก็คือนอนอย่าดึกมากนัก นะครับเพราะว่าการ พักผ่อนหรือว่าการนอนเร็วเนี่ยคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด นะครับ ก็พอทำตามที่หมอสั่งก็เออเฮ้ยชีวิต ดีขึ้นนะหน้าใสปิ๊ง นอน <laughs> นอนหัวค่ำมาสามสี่วันนี้หน้าใสปิ๊ง <laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับขอให้ดูบอลให้สนุก บ๊ายบาย